เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบในแด่ประตูสู่ความเมตตาที่เรานั้นจะได้รับจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากว้างใหญ่ไพศาล ในเมื่อเราทราบนะครับว่าความกว้างใหญ่ไพศาลมันก็ไม่ได้เยอะมากมายณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเก็บความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้เก้าสิบเก้านะครับความเมตตาไว้ให้กับในวันอาคิเราะห์ นะ ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่โปรยปลายมาให้ในดุนยานี้แค่เพียงหนึ่งเดียวดังนั้นพี่น้องครับในเมื่อเรา ต้องการความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะต้องหานะครับต้องสำรวจว่า เราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องประสบกับความสำเร็จนะครับในชีวิตของเราทั้งในดุนยาของเรา นะและก็กะอาคิเราะห์ดังนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จในดุนยาเนี่ยที่เขาแสวงหานะสิ่งที่จะได้รับในดุนยาเนี่ยและสิ่งที่เขาจะได้แสวงหาในอาคิเราะห์จะได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาคิเราะห์ดังนั้นความเมตตาของอัลลอฮ์จะมีทั้งในดุนยาความเมตตาของอัลลอฮ์จะมากมายนะในอาคิเราะห์ดุนยานี้นะฮะก็เราก็ต้องแสวงหาความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันเราหนึ่งในนั้นก็คือความสำเร็จในชีวิตของเขาเราในดุนยานี้และในอาคิเราะห์ของเราดังนั้นคุณค่าของมนุษย์นะครับในมุมมองที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นมาตรวัด มนุษย์บางคนเอามาตรวัดมนุษย์ที่อะไรครับที่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่สถานะนะที่ความรู้ที่อะไรเยอะแยะมากมาย แต่มาตรวัดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัด นะครับมนุษย์นั่นก็คือความศรัทธาความอีมานความตักวาของเราและกับการงานของคนคนนั้น นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัดพวกเราครับพี่น้อง ทีนี้เมื่อเราจูนถูกต้องแล้วว่าอัลลอฮ์วัดเราที่หัวใจว่าอีมานของเรามากมายแค่ไหน แล้วก็การงานของเราถูกต้องตามที่อัลลอฮ์ได้บอกและรอซูลได้บอกแค่ไหน นี่คือสองสิ่งที่เราจะต้องนะอบเอ่อเราต้องดูแล หลายคนไปให้ความเอาใจใส่ต่อฐานะบางคนเอาใจใส่ต่อต่ออะไรครับนะต่อยศถาบรรดาศักดิ์บางคนเอาใจใส่ต่อเรื่องสวนไรนานะ แต่ในสิ่งเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้นำมาพิจารณาไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะตำแหน่งการงาน บางคนในบางกลุ่มเขาก็คิดนะครับว่าความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงคือคือฉันได้รับเกียรติตรงนั้นได้เป็นนะตรงนี้ พี่น้องครับเรามาดูในยุคยุคก่อนที่คนนะครับได้เป็นกษัตริย์อย่างกษัตริย์นัมรูดกษัตริย์เฟโรห์นเป็นต้นบุคคลเหล่านี้เขา ได้รับชัยชนะไหมครับพี่น้อง บุคคลเหล่านี้พี่น้องก็รู้ประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร นัมรูดและกับฟิรอูนพวกเขาเหล่านี้เป็นคนที่ยิงยะโสอาหังกา นะและอีกบางคนก็คิดนะครับว่าความสุขความสำเร็จนะที่เขาจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการที่เขานั้นน่ะได้ทำไร่ไถนาการทำมาหากินเหมือนเชกเช่นกับชาวนะครับชาวซาบะโตหรือว่านะที่เราเรียกว่าชาวซาบะนะ นะ ซึ่งเขาคิดนะว่าเรื่องการเกษตรเรื่องการอะไรฮะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสวนไรนาเขาได้รับนะสิ่งกำไรเยอะแยะมากมาย แต่ถามว่าเหล่านั้นนะก็โดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปนะฮะ และบางคนก็คิดว่าความสุขความสำเร็จใน สิ่งที่เขาจะสำเร็จนั้นก็คืออะไรครับการที่เขามีอาชีพดีๆเช่นการก่อสร้างอาชีพก่อสร้างอาชีพต่างๆเหมือนชาวสมูทนะครับนะที่สกัดสกัดอะไรฮะสกัดก้อนหินสกัดอะไรต่ออะไรบ้านนะอยู่นะเป็นตึกนะเป็นหินนะครับสกัดถ้ำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรู้ให้ความสามารถดังแบบนั้นแต่เขาก็ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วบางคนก็ความสำเร็จนะครับนะ ให้รู้ว่านะครับสิ่งที่เขานั้นจะได้รับความสำเร็จก็คือ ทรัพย์สินเงินทองพวกกอรูนฮามานนะครับมีความร่ำรวยแต่ถามว่าบุคคลเหล่านั้นสำเร็จไหม พี่น้องครับเมื่อเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วเราก็จะเห็นว่าบุคคลเหล่านั้นนะฮะได้รับความสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มา แต่ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ให้กับเขามาเขาไม่ได้เอาไปก่อเกิดประโยชน์เขาไม่ได้รับความสำเร็จดังนั้นความเมตตาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โปรยปลายในบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุสลิมก็ได้ไม่ใช่มุสลิมก็ได้สิงสาราสัตว์ก็ได้บางรายงานของหะดีษบอกว่าบางครั้งเนี่ยในในถ้าหากว่ามนุษย์ที่ฝ่าฝืนแล้วก็ไม่นะฮะไม่ยอมนะเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าไม่มีสิงสาราสัตว์แล้วมนุษย์จะไม่ได้รับความโปรดปรานในความเมตตาของอัลลอฮ์เลย นี่คือสิ่งที่เราต้องน่าคิดดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าวะมัยยุติลลาฮะวะรอซูละฮูวะยัคชัลลอฮ์วะยัต วะยัตตักีฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์นูรอายะห์ที่ห้าสิบสองทำให้เราได้คิดนะครับว่า อัลลอฮ์บอกว่าไงครับและผู้ที่เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะฮะและเกรงกลัวต่อพระองค์และยำเกรงต่อพระองค์แล้วดังนั้นชนเหล่านี้จะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ อัลลอฮ์พี่น้อง ความสำเร็จที่จะได้มาด้วยกับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราหาไม่ได้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นบ่าวที่เชื่อฟังคำสั่งคำสอนของอัลลอฮ์ วันนี้นะฮะ เราลองมาสำรวจเราในตัวเราเองนะครับว่าวันนี้อาชีพของฉันถูกต้องตามที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ไหม อัลลอฮ์อาชีพของฉันนี่นะมันเป็นอาชีพที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ บิดพลิ้วต่อการที่จะสร้างความฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับพยายามที่จะหลีกห่างพยายามที่จะออกห่างนะฮะเกี่ยวกับดอกเบี้ยเกี่ยวกับอะไรเราต้องออกห่างจากสิ่งเหล่านี้นะฮะเพราะว่าเป็นการที่เป็นคนที่ฝ่าฝืนคำสอนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหลายๆคนบางทีโทรมาถามแล้วมาพูดคุยว่าอาจารย์ฉันมีอาชีพแบบนี้แบบนี้นี้นะฉันรู้นั่นแหละว่าฉันเนี่ยนะ ฝ่าฝืนเป็นคนที่กระทำความผิดเนี่ยฉันจะต้องทำยังไง นะพี่น้องครับเราก็หลายๆคนก็เป็นห่วงนะก็ผมก็ยินดีอย่างมากเลยนะครับที่หลายคนนะให้ความสนใจต่อสิ่งที่ตนเองจะได้รับมา เพราะพี่น้องครับ เราลองมาดูสิอาชีพถ้าหากอาชีพใดก็ตามแต่ที่ฝ่าฝืนคำสอนคำสั่งของอัลลอฮ์วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเราเช่นกันครับพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเพราะนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะฮะหนึ่งในสี่นะครับลายาซาลุกอดมาอับดินเยามัลกิยามะฮ์ฮัตตายุสอาละอันอัรบะอิน ในวันกิยามะห์นะมนุษย์นะเท้าทั้งสองข้างของมนุษย์จะไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะฮะ จนกว่าเขาจะถูกถามด้วยกับสี่ประการ นะสี่ประการนี้หนึ่งในสี่ประการนั้นพี่น้องเอาเรื่องที่เราจะคุยกันดีกว่าหนึ่งในสี่ประการนั้นนั่นก็คือมนุษย์นั้นนะจะถูกถามเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะมินไอนักตะซะบะวะมีวะมิมมาอัมฟะกอทรัพย์สินที่เขาน่ะเขาได้มายังไง เขามาได้ได้มาด้วยกับการฉ้อโกงค้าได้มาด้วยกับยาเสพติดขายยาเสพขายได้มาด้วยกับไปลักขโมย นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะที่เราได้มาด้วยกับทรัพย์สินเหล่านี้นะเป็นการได้มาที่ไม่ถูกต้อง แล้วบางคนมาถามอีกนะครับว่าอาจารย์ฉันได้มาเนี่ย นะได้มาอย่างเงี้ยและฉันจะทำซอดากอได้หรือเปล่าอัลลอฮ์พี่น้อง ของมามันผิดตะกะต้นแล้วนะจะทำนะจะทำให้สะอาดไม่ได้แล้ว นะ มันทำสะอาดไม่ได้ยังไงก็มันก็ไม่สะอาด นะยังไงมันก็ไม่สะอาดดังนั้นพี่น้องครับ บางคนเนี่ยอัลลอฮ์นะบางครั้งคิดนะครับว่าโอ้ยถ้าหากว่าฉันถูกงวดนี้นะนะถ้าฉันถูกงวดนี้นะฉันจะทำซะกอซอดากอสักเท่านั้นเท่านี้นะอัลลอฮ์พี่น้องอย่าเนียดอย่างนี้ครับ เราไม่ทำในสิ่งที่ผิดเราไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเพราะอัลลอฮ์จะสอบสวนเราในวันกิยามะห์ว่าเรานั้นได้ทรัพย์สินมาอย่างไร เอาละนะบางคนบอกว่าฉันก็ได้มาในสิ่งที่ถูกต้องไปทำไร่ไถนามาไปรับจ้างมาได้นั่นแหละด้วยสิ่งที่สุจริตนะได้มาด้วยกับสิ่งสุจริตดังนั้นเมื่อฉันได้มาสิ่งสุจริตแล้วพี่น้องครับ การจ่ายของเรานะ่ะมันก็ต้องสุจริตด้วยมันก็ต้องถูกต้องด้วยเราเอาไปซื้อยาเสพติดมานะมาใช้เราเอาเงินไปอะไรนะฮะไปช่วยเหลือคนที่เขาทำไม่ดีไม่ได้ นะหรือนะครับเอาเงินนะไปนะซื้อนะครับ สลากกินแบ่งนะครับหรืออะไรก็ตามเล่นหวยเล่นอะไรเราใช้จ่ายไปในสิ่งที่ผิด เราใช้จ่ายไปในสิ่งที่ผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสอบสวนเราดังนั้นพี่น้องครับการที่เรานั้น ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวว่าอะไรครับกลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะจะอะไรครับจะคิดว่าเรา นะเรากลัวว่าอัลลอฮ์เราจะคิดว่าเรานั้นจะต้องยืนต่อหน้าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถูกสอบสวนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เรานั้นได้ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้มาแล้วนะครับสิ่งที่เราจ่ายไปเราก็ต้องถูกสอบสวนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ คนที่จะได้รับความสุขที่แท้จริงดุนยาเนี่ยเขาก็ใช้นะ ชีวิตของเขาอยู่กับการนะเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์เกรงกลัวอัลลอฮ์ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ประกาศอูลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนบุคคลเหล่านี้เขาจะได้รับความสำเร็จนี่คือความเมตตาที่เขาจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือความสำเร็จนะครับสำเร็จทั้งในดุนยาและความสำเร็จในอาคิเราะห์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกกับพวกเราในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ซึ่งเรานั้นก็ได้อ่านบางคนอ่านหลายหนหลายครั้ง อัลลอฮ์บอกว่าไงครับอัลลซีนะยุมินูนบิลฆอยบ แท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งที่เร้นลับวะยุกีมูนัสศอลาห์และนะเขาก็ยังดำรงการนมาซมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูน นะฮะ วะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูนแล้วส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เขาน่ะได้ปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรามาเนี่ยเขาเขาทำอะไรครับเขาทำการบริจาค อัลลอฮ์นี่คือความสำคัญในสิ่งที่นะเขารู้ว่าอัลลอฮ์ได้ให้เขามาเขาก็ยังไม่วายที่จะทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลซีนะยุมินูนบิมาอุนซิลอิลัยไม่แค่นั้นครับไม่ได้อีมานต่ออัลลอฮ์นามที่ยามที่อะไรฮะยามที่นะเราลับตาคนและเรานั้นก็ต้องอีมานต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์นั้นนะได้ทรงประทานลงมา เราศรัทธาในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คืออัลกุรอาน เราศรัทธาในทุกสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานวะมาอุนซิลมินกับลิกะวะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูนแล้วศรัทธาด้วยกับคัมภีร์นะครับก่อนหน้านะฮะ นะก่อนหน้านี้นะครับ วะบิลอาคิเราะห์แล้วศรัทธาต่อวันนะครับอาคิเราะห์ นะ พวกเขาเหล่านั้นนะครับ เป็นผู้ที่ศรัทธามั่นนะ ตั้งมั่นอยู่บน สิ่งที่ถูกต้องอุลาอิกะอาลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมพวกเขาเหล่านั้นนะฮะ อยู่บนทางนำนะอาลาฮุดามิรร็อบบิฮิมจากพระผู้อภิบาลของเขาวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนคนที่มีคุณลักษณะนี้นะอัลลอฮ์ จะเมตตาให้เขาได้รับความสำเร็จ อัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเมตตาให้เราได้รับความสำเร็จได้ยังไงหนึ่งมีคุณลักษณะยังไงหนึ่งอีมานต่ออัลลอฮ์นะฮะยุมินูนบิลฆอยบอีมานนะต่อสิ่งที่เร้นลับ เราไปอยู่ตรงไหนเราก็รู้ว่าอัลลอฮ์รู้เราไปทำอะไรเราก็รู้ว่าอัลลอฮ์รู้อีมานุลฆอยบอัลลอฮ์บอกวันกิยามะห์มีจริงเราเชื่อไหมอัลลอฮ์เราเชื่อ นะฮะความดีจะต้องถูกถูกอะไรครับ ถูกตอบแทนนะ ความดีจะต้องถูกตอบแทนความชั่วจะต้องถูกชำระ เรานะเรารู้ไหมเอาเรารู้เราศรัทธา แล้วเราล่ะมาถามตัวเองเมื่อเรารู้แล้วศรัทธาแล้ว นะ เราปฏิบัติอย่างไรนะฮะ ไม่ใช่จะดีจะชั่วนะรู้หมดนะแต่เราบางทีอดไม่ได้อย่างนั้นเราก็ต้องอะไรครับ เราก็ต้องพิจารณาตัวเราเองนะฮะวะยุกีมูนัสศอลา ไม่ใช่อีมานเพียงอย่างเดียวที่นะในสิ่งที่ เราเชื่อ เชื่อว่าอัลลอฮ์มีเชื่อวันอาคิเราะห์เกิดขึ้นเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะจะต้องตอบถูกตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องปฏิบัติคุณงามความดีด้วยกับด้วยกับหลักการที่ เรานั้นต้องจ้องยืนหยัดกับการนมาซ ซึ่งเป็นเสาหลักของศาสนา การนมาซวะมิมมารอซักนะฮุมยุนฟิกูนและสิ่งที่นะคุณลักษณะหนึ่งอีมานในสิ่งที่เร้นลับสองทำการนมาซ สามนะทำซอดาเกาะห์ทำจากบริจาคซะกาต สี่ศรัทธาในคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องวันนี้เราอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหลายคนลืมที่จะจะอะไรครับ จะไตร่ตรองจะใคร่ครวญจะนะดูแลในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้มา บางครั้งบางคนเนี่ยยิ่งไปกว่านั้นอีก นี่บางคนอ่านแล้วยังไม่ไตร่ตรองยังอ่านนะบางคนไม่อ่านเลย บางคนไม่อ่านเลยไม่ดูไม่ใส่ใจไม่สนใจเลยบางทีปีหนึ่งหยิบหนหนึ่งนะเฉพาะเดือนเดียวเองเดือนรอมฎอนพี่น้อง นี่ก็ลำบาก หยิบโทรศัพท์มาวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบแต่ไม่เคยหยิบอัลกุรอานขึ้นมาเลย หยิบนะอะไรนะ แท็บเล็ตขึ้นมานะ วันหนึ่งไม่รู้กี่เที่ยวแต่ไม่เคยหยิบอัลกุรอานมาอ่านเลยและเราบอกว่าฉันอีมานต่อ คัมภีร์ของอัลลอฮ์ฉันอีมานต่ออัลกุรอาน ถามพี่น้องจะอีมานอย่างเดียวโดยที่ไม่อ่านไม่ใช่แล้วเราต้องอ่านนะฮะ อุลาอิกะอาลาฮูดัมมิรอบบีเมื่อเราอ่านแล้วเราจะอยู่บนทางนำและเราจะประสบกับความสำเร็จดังนั้นพี่น้องครับชีวิตของผู้ศรัทธาต้องตั้งมั่นอยู่กับอัลลอฮ์และบุคคลเหล่านั้นเมื่อตั้งมั่นอยู่กับอัลลอฮ์เขานะควบคู่ไปกับการอีหม่านด้วยกับการยำเกรงด้วยกับการศรัทธาด้วยกับการที่เขาปฏิบัติคุณงามความดีพี่น้องครับวันนี้ ถามตัวเราเองนะครับว่าเรานะครับนะ ปฏิบัติความดีแล้วไว้มากแค่ไหนเหมือนกับท่านนะครับอุมัรนะครับอิบนุคอฏอบนะครับได้กล่าวว่าฮาซิบูอัมฟุซะกุมกับละอันตุฮาซาบูจงสำรวจตรวจตานะตัวเองนะครับเสียก่อนนะก่อนที่เรานั้นจะถูกไต่สวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประตูสู่ความเมตตาวันนี้ก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เราจะเป็น ดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา